ฝัดไปเลยฝัดไปเลยฝัดไปเรื่อยเลยฝัดไปเลยว่าเล่นในเมือง ใครมีปืนเอาปืนมาเปิดก่อนนะ
มีปืนแต่ไม่มีกระสุน
มีแต่ปืนไม่มีกระสุน
พี่หมึกหมดเวลามันเข้าอีกได้ปะ
มากระบอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วเดี๋ยวแบ่งให้
226
เป็นไรนะเป็นไรนะไม่มีตังค์
ไอ้ซูชิอยู่ไหนซูชิเดี๋ยวไม่ดิ
109ครับ
ไปเลย
639ครับพี่639
ทำนะ
อะไรนะ
ฮัลโหลน้อง
มึนจริงนะไอ้เหี้ย
ว่าไงแม็ก
ตอนแรกกูนึกว่า
เตรียมอยู่ปิดไม้ได้
ที่ไหนได้เขานั่งข้างกูในรถไอ้เหี้ยเอ้ย
ถ้าตีมือละ ทำไม
เป็นไหนหมด
ทำไมมีอะไรน้อง
639พี่เหลืออยู่4นะ
ที่ไหน
ไปธนาคารเริ่มหรอ
มาเพื่อน ตรงนี้
อ๋อโอเคได้พี่โทรกลับไปทีนึง
แบบเนี้ยกูเล่นมาประมาณปีกว่า
โอเคน้อง
มาเพื่อนกูปล่อยอยู่ละ
เท่แล้วพี่เท่แล้ว
มาไอ้โทนี่ได้เลยโทนี่
639พี่639
ขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนเข้าแล้ว เขาจะเล่นข้างในนะ
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อน
ยิงไปเลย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 ยิงขับไปดิ
ไปล้มไปล้มไปล้ม ไปล้มอีกไปล้มอีก ไปล้มอีกไปล้มอีกดันไปเลยดันไปเลย
ปืนลมเยอะมึงเอาไม้ไปทำที่
ดันไปเพื่อนดันไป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 
เอาเฮ้ยโดนกูไอ้กาโร่สตอรี่มึงฉีกซ้ายไปดิกาโร่มึงฉีกซ้ายไปได้เปิดมุมยิงเยอะเออมึงฉีกซ้ายไปตรงรถเขาอะสวยนั่นแหละ ล้มอีกไหมล้มอีก
ข้างนอกก่อนเอาข้างนอกให้หมดก่อนข้างนอกให้หมดก่อนข้างนอกให้หมดก่อน
ธนาคารไกนังออกมาจากธนาคารไกนัง
เพื่อนที่กินเขาเพื่อนเยอะโดนซ้ำ
เพื่อนด้วยเพื่อนด้วยเพื่อนด้วย
ตาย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 
เดี๋ยวเพื่อนหน่อยมาเล่นข้างหน้าก่อน
เฮ้ยออกมาออกมากูบอก
แรงข้างหน้าก่อนแรงข้างหน้าก่อนแรงข้างหน้าก่อนใจเย็นใจเย็น
ออกมาเล่นออกมาออกมา
เฮ้ยกากิน่าออกมาเล่นข้างหน้าดิมาเล่นข้างหน้า
กากินังไม่ต้องเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปออกมาออกมาออกมากากินังออกมากากินังออกมากากินังออกมา
มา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 
กากินังออกมากากินังออกมา
เพื่อนตายข้างในปะ
ไปล้มไปล้ม
มาออกมาออกมาเพื่อน
แล้วก็ข้างหลังไหมพี่
ออกมาออกมา
ฟังกูฟังกูแบ่งเข้าสองชุดโฟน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 ฟังกูพวกไอ้โทนี่อยู่นี่ไอ้พวกวัดได้หมดมาอ้อมเข้าข้างหลังกูอ้อมเข้าข้างหลังกูมา พวกมึงรอเข้าแล้วรอแซนด์วิชเข้านะไอ้พวกไอ้โฟนโฟนจัดชุดออกมาดิไปอ้อมเข้าข้างหลังมามานี่มานี่มานี่
มาตาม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 มา เฮ้ยตามมาข้างหลังอ่ะ
เอาเลย
เพื่อนโดนอยู่เข้ามาเข้ามาเพื่อนโดน
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม เข้ามาเข้าไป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  ดันเข้าไปเลยดันเลยดันเลยดันออกไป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 
ทะลุมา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 เล่นมีนะเล่นมีนะ
เข้ามาไอ้นัง
ไปไปไปเจียไปเจียปีหน่อยปีไม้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 หน่อย
โฟกัสเพื่อนด้วยโฟกัสเพื่อนด้วย
กูไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตายยิงให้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 แล้ว
ยิงเพื่อนด้วยยิงเพื่อน
ชุบได้ชุบเลยชุบไปเลย
ชุบเพื่อนเยอะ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 
ฮัลโหลเขาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ไม่ได้แล้วเป็นไม่ได้แล้วไอ้นางเป็นไม่ได้แล้ว
ไก่ดังถือมีดไก่ดังถือมีดถือมีดถือมีดขึ้นมาถือมีดขึ้นมา
ไอ้นางเปลี่ยนมีดไอ้นางเปลี่ยนมีด
ตื่นแล้วพี่ตื่นแล้ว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 ยัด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 มา
มีปืนระเบิดมีปืนระเบิด
ไกลนะไกลนะไปก่อนเรื่อย
เฮ้ยกูโดนทุบข้างบนกูโดนทุบข้างบนไก่ดังกูโดนทุบข้างบนกูโดนทุบข้างบนเพื่อน
รีบอีกรีบอีกรีบอีกยาวเดียวเดียว
กูโดนทุบข้างบนกูโดนทุบข้างบน ไปแล้ว
ไอ้นางเปลี่ยนมีดได้แล้วเล่นแต่มีดเล่นแต่มีด
ถือมีดไก่ดังถือมีดไก่ดังถือมีดไก่ดังถือมีด
มีหน่อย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 
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม ปืนล้มสองปืนล้มสอง ไอฮอนฮอนขึ้นมาข้างบนหน่อยฮอนขึ้นมาข้างบนหน่อยฮอน
ถึงคนถึงแล้วคนถึงแล้ว
ยัดไม่ต้องลำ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 ยัดไปไม่ต้องลำพี่ไม่ต้องลำ
ไปเล่นข้างล่างพี่ที่เหลือไปข้างล่าง ตาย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 
นี่มีคนอันนี้ตายยังคนนี้ตายยังคนนี้ไม่ตายคนนี้ไม่ตายกดให้อยู่กดให้อยู่ไอ้โฟนมึงเปลี่ยนดิกูถือปืนให้อยู่
กูลืมพี่
สไลด์แล้วอ้าวไม่ต้อง
พี่มึงขึ้นมาเตะขึ้นมาเตะลิง
ไปหน่อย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 
เป็นตรงนี้เป็นตรงนี้
สไลด์ลงมาสไลด์ลงมา
พี่ไม่ขอขับไปบนพี่
เฮ้ยข้างบนลงมา
โทษทีโฟน
เลยยัดเลยเขาจะตายแล้ว
เฮ้ยพี่ว่าเตะศพ
ทีเดียวทีเดียวสวย
มันถีบไปเลย
ตาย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 
ถีบให้ถีบให้
ยัดเลยยัดเลยยัด
ไปยัดไป
ลงไปลงไปเดี๋ยวกูอยู่เองกูอยู่เองข้างบนอ่ะกูอยู่เองเดี๋ยวกูอยู่เอง
ตายแล้วตายแล้ว
เหลือคนนึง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 ยัดยัดเพื่อนยัด
ช้าช้าอย่าไปอย่าไป
เออสวยยัดไป
เกิดเกิด
เกิดร้อยเกิดร้อยชุบไม่ได้พี่มา
โฟนโฟนมึงเล่นเล่นข้างบนไปกูลงล่างนะ
ลงมาพี่ลงมา
ตาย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 
ลงมา
ไอ้มอนไปงัดดิ มอน
ถึง feel เก่าๆเลยวะ
ชุบเลยชุบเลยไม่ต้องเอาดีนะชุบเลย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  ได้อุ้มครับ ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเทียขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อยู่นี่พี่อยู่นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับเตียขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยู่ด้านล่างยิงลอดช่องสิงคโปร์ดิ ไม่มีอะไรเป็นไปได้เว้ย ถ้าหมึกถือปืนอะ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เย้
มีใครเข้ามาตายก่อนมาตอนแรกอ่ะ
ปืนเรากี่กระบอกตอนเยอะอยู่ครับ14 15กระบอก
เพราะ
เฮ้ยไกลนางไปกับแลนนะเสร็จแล้วกลับแลนนะคุยก่อนขอคุยได้ก่อน
พี่หมึกใครไม่ทำอะไรกลับเลยเนาะ
กลับเลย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 
เพราะว่าฝั่งเขาอ่ะอยู่ข้างนอกเยอะเราได้เปรียบแล้วแล้วก็เราโฮข้างนอกไว้
ไอการโลสตอรี่มึงยิงโดนหลังกูใช่ไหมตอนเปิดอะ ยอด
ตัวพี่ใหญ่แล้วมันบังผมอ่ะ
ดีละที่กูอยู่ข้างหน้าถ้าเกิดสมมติมึงยิงมึงอยู่ข้างหน้ากูน่ายิงโดนมึงอะยิงไม่โดนเขาเลย
เอ้ย
<laughs> ม่อนมึงงัดเป็นไหมเนี่ยม่อน เหรอม่อนเพื่อน
กูฝึกอยู่
โอเคโอเคโอเค
พี่ม่อนผมฟังผมนะ ลูกศรขึ้นคือพี่กดแล้วมันจะมีอุณหภูมิฝั่งขวาบอกอ่ะพี่ห้ามทำให้หลอดมันเต็มอ่ะ พอมันใกล้เต็มปุ๊บพี่กดลูกศรลงทีนึงแล้วรอหลอดมันลงแล้วก็ค่อยกดขึ้นใหม่
มึงจะพูดเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเพื่ออะไรมึงสมาธิสั้นเหรอโล
พี่เป็นอะไร
เวลามึงพูดแต่มึงยืนเฉยๆแต่ก็พูดไม่เป็นเหรอเหมือนพวกรุ่นใหญ่อ่ะเนี่ย เอามึงสอนใหม่ดิ
อ่ะฟังนะลูกศรขึ้นอ่ะใช่ไหมพี่กดไปอย่าให้ฝั่งขวา
พี่โบ้งัดแค่10 วินา500
รออะไรอ่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแตก พอมันใกล้เต็มปุ๊บพี่กดลูกศรลงแล้วรอหลอดมันลงแล้วค่อยกดขึ้นใหม่แค่นั้น โอเค คุยเบาอีก
จะได้จะได้
จะเสร็จแล้วเหรอม่อนจะเสร็จแล้วเหรอ
โอ้จะ10 นาทีละ
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วนิดนึงจะเสร็จแล้วโน่จะเสร็จแล้ว
ขอบคุณครับกูได้ขอบ
อะไรกลัวพี่
ขอบคุณครับขอบคุณ10 บิตครับผมเอ้ยขอบคุณ1 บิตครับผมขอบคุณมากครับ
ธรรมดาที่ไหนชั่วโมงหนึ่งไอ้เหี้ย
ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
โอ้โหนานๆทีจะได้นะ
มึงต้องไปเอาวิชาจากไอ้โบไอ้โบเดินมาถึงงัด10 วิอ่ะงัดไประหว่างที่เขากำลังตีกันอยู่อ่ะ
แสนได้อยู่ก่อนเท่าไหร่วะ
ปะ
โอ้จริงๆอ่ะผมงัดก็เสร็จแล้วแป๊บเดียวอ่ะ
เออกูรู้ว่ามึงแป๊บเดียวเสร็จแล้วโล
คือมึงอ้วนไงโล
โอ้โห ม่อนแหลมอีกแล้วม่อน
พี่หมึก
ครับ
มากันมา พาไปถึงปะ
อะไรนะ
พาไปถึงไหม
อะไรนะ
เดี๋ยวพาไปถึงไหมก่อนรวม
ตรงนี้ถ้ากับ DMS สมัยก่อนได้เจอกันสภาละ
ไปดิปะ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 